She calls out to the man on the street. Sir, can you help me? It's cold and I'm nowhere to sleep.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการ Beyond the Secret กับดิฉันสิริพรรุ่งสว่างค่ะ รายการที่ให้ความรู้เหนือความลับ แห่งชีวิตจิตวิญญาณของโลกและจักรวาลค่ะ และเช่นเคยค่ะวิทยากรประจำรายการของเราค่ะ ท่านอาจารย์ศาสดาอริยไมตรี ผู้เป็นจิตวิญญาณแห่งสรรพสิ่งค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของรายการนะคะ ขอประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับการสถาปนาจิตวิญญาณสู่ความเป็นบุตรธิดาสวรรค์ค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายนที่จะถึงค่ะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ โรงแรมมารวยการ์เด้นนะคะ ทุกท่านจะได้รับนะคะ การถอดถอนอาถรรพ์บนใบหน้า การโปรดชะตาให้ชีวิตพ้นกรรม การโปรดให้วิญญาณพ้นบาป การโปรดให้จิตหลุดพ้น การโปรดให้วิญญาณบรรลุนิพพาน และการถวายตนเป็นบุตรธิดาแห่งซุสกษัตริย์แห่งสวงสวรรค์ค่ะ สามารถลงทะเบียนด่วนได้ที่ 0839216945 0838218881 และ 0809599688 ค่ะ ค่าลงทะเบียนคนละ 10,000 บาทค่ะ สำหรับผู้ใดที่ได้ครอบครองเหรียญแล้วนะคะ ฟรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการขอนำเสนอหัวข้อเรื่อง องค์มหิทธานุภาพแห่งรัก เป็นเช่นไรเราไปสอบถามท่านอาจารย์กันดีกว่าค่ะ ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
องค์มหิทธานุภาพแห่งรัก ดูยิ่งใหญ่มากเลยอาจารย์
ครับคือองค์มหิทธานุภาพแห่งรักเนี่ยนะ
ค่ะ
เราถ้าเราพูดเป็นอัตตา
ค่ะ
หมายถึงมีความมีตัวตน แต่ที่จริงความมีตัวตนอันเป็นพระนามธรรม
อืม
ในความไม่มีตัวตนหรือเรียกว่าอนัตตา
ค่ะ อืม
คือพูดง่ายๆโลกใบนี้เนี่ยสร้างขึ้นจาก ทันเดอร์หรือสายฟ้า
อืม
<coughs> จากความมืดมัวนะสลัวลางเนี่ย
ค่ะ
นะฮะสงบเย็นก่อให้เกิดเป็นนะฮะความชื้นแล้วก็รวมตัวเป็นหยดน้ำ
อืม
หนึ่งหยดในจักรวาลเราเรียกสิ่งนั้นว่าโลกนะฮะชีวภาพแล้วก็เกิดการแยกตะกอนออกจากน้ำกลายเป็นดินเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่กำเนิด โลกและจักรวาลขึ้นมาจากการปรุงแต่งของสายฟ้าซึ่งตอนเดิมเราไม่เรียก
อืม
อะไรก็ไม่รู้เราเรียกว่าอวิชชา
ค่ะ
คือความไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นนี้ขึ้นนะครับ
อืม
แต่สายฟ้าเนี่ยนะครับหรือ thunder ตัวนี้เนี่ย ก็คือเป็นตัวปรุงแต่ง นะฮะการปรุงแต่งก่อให้เกิด วิญญาณ
อืม
วิญญาณหมายถึงสิ่งที่จำได้หมายรู้นะครับ
ค่ะ
จากวิญญาณก็ก่อเกิดนามรูปอย่างเงี้ยนะครับเป็นไล่มาเรื่อยเลยนะครับ
อืม
เอาละตอนนี้เนี่ย พระผู้สร้างหรือสิ่งที่ถูกสร้างหรือเป็นผู้สร้างก็คือตัวสายฟ้านี่แหละครับ
ค่ะ
ในสายฟ้าเนี่ยพอเมื่อกระทำก็เกิดความทรงจำ
อืม
เมื่อเกิดความทรงจำก็จะบันทึกความทรงจำไว้ตลอด เพราะฉะนั้นโลกเราเนี่ยมันหมุน เราก็สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
อืม
โดยพลังน้ำของโลก
ค่ะ
ไม่ว่าอะไรที่เราคิดเราจะถูกบันทึกไว้หมดเลย
อืม
อย่างสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะเช็คได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองหลับตาคิดไปบนท้องฟ้า แล้วท่านก็บอกเลยครับว่าการมันแม้ว่าความคิดและการกระทำไม่ว่าสภาพยนตร์หรือความคิดหรือสิ่งอะไรก็ตามที่มนุษย์คิดว่าโลกจะมีวันสิ้นโลก ข้อมูลนี้ได้ถูกบันทึกในแผ่นฟ้า
อืม
ก็คือสรุปแล้วก็ว่าการสิ้นโลกนี้นะฮะทำความคิดของเรื่องของการสิ้นโลกได้ถูกบันทึกในแผ่นฟ้า
ค่ะ
ท่านจะรู้สึกคลื่นตอบสนองลงมาในสมองท่าน
อืม
เมื่อคลื่นตอบสนองลงมาก็แสดงว่ามันจะเกิด ถ้าไม่มีใครไปหยุดยั้ง หรือไปรบสิ่งนี้
อืม ค่ะ
ทีนี้ผมรู้ว่ามันจะเกิดเพราะว่าเราสามารถอธิบายให้ท่านฟังท่านผู้ชมฟังแล้วก็ทดสอบ
อืม
ได้โดยการท้าให้ท่านทดสอบ นะฮะท่านหลับตาคิดขึ้นไปบนฟ้า
ตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
นะครับตอนนี้
อืม
ว่าความคิดและการกระทำของมนุษย์ นะฮะในเรื่องของวันสิ้นโลกได้ถูกบันทึกไว้
อืม
ลองดูครับ ถ้ามีคลื่นลงมา หมายความจะเป็นไปตามที่ท่านรู้สึกได้จริงๆครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่เข้าใจเรามีแต่พยากรณ์ ว่ามันจะเกิด
อืม
แต่คำพยากรณ์มันถูกบันทึกมันก็จะเกิดเอง นะครับแล้วเรายิ่งมั่นใจเมื่อไหร่ยิ่งเป็นใหญ่
อืม
นะครับ ตอนนี้ใครเราที่จะช่วยแก้
ค่ะ
ก็ต้องมีพระผู้สร้างพระผู้สร้างนั่นก็คือสายฟ้า
อืม
สายฟ้าเนี่ยที่บรรพบุรุษเราเนี่ยหรือสมัยแอตแลนติสเนี่ยเรียกว่าซูสหรือซีอุส
ค่ะ
ที่เรียกว่า ซีโรอัส
อืม
เราผู้มาจากความไร้
ค่ะ
นะมาจากศูนย์เป็นบ่อกเกิดแห่งความมีนี่แหละ
อืม
ตอนนี้พอถึงสมัยพระคริสต์ก็เราจะบอกใช้คำว่าเรามี เราคือเราเป็นอ่ะ
อืม
เราคือเราเป็น เราคือสิ่งนั้นและเราเป็นสิ่งนั้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนจะท่านจะคิด ตอนนี้ซีอุสก็คือ zero ก็คือศูนย์เนี่ยมาจากศูนย์ซีโรอัส
อืม
อัศนียหรือเรียกว่าสายฟ้านี่นะครับได้ผ่าลงเนี่ยแล้วก็ก่อให้เกิดสิ่งนั้น
ค่ะ
เราเรียกสิ่งที่นั่นเนี่ยว่าพระผู้เป็นเจ้า
อืม
นะครับหรือพระบิดาผู้ก่อให้เกิดนี่เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของซูสเนี่ยจะถือสายฟ้าหรือ thunder
ค่ะ อืม
ท่านเป็น King of the Gods ก็คือเป็นกษัตริย์แห่งพระเจ้าทั้งมวลหรือกษัตริย์แห่งทวยเทพหรือกษัตริย์แห่งสวงสวรรค์
อืม
<coughs> เราจะไม่พูดถึงไอ้ช่วงอื่นว่าท่านเป็นยังไงอะไรยังไงไม่พูดถึง
ค่ะ
เราเป็นพระนามธรรมที่ชาวกรีกโบราณคิดว่ามีอยู่
อืม
ความคิดที่มีอยู่จึงถือบันทึกเหมือนกับตอนนี้ที่ท่านกำลังคิดว่าโลกนี้จะมีวันสิ้นโลกนะครับได้ถูกบันทึกไว้การสิ้นโลกได้ถูกบันทึกไว้ปี 2012 เนี่ยนะฮะแล้วท่านคิดว่ามีคลื่นเมื่อไหร่เป็นอย่างนั้นจริงครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่รู้ก็คือคนที่มีจิตวิญญาณของซูสจึงรู้อย่างผมรู้แล้วผมก็ให้ท่านผู้ชมรู้สึกได้
อืม ค่ะ
ทดสอบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดความคิดอนาคตเราคือการสร้างซึ่งพุทธองค์เนี่ยท่านบอกแล้วว่าหัวใจของพุทธศาสนามีสมัยพราหมณ์มีคนมาถามท่านแย้ว่าชาติก่อนฉันเป็นอะไรชาตินู้นชาตินี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
พระพุทธเจ้าเนี่ยก็รู้ว่ามัน คนมันตกอยู่ในวังวนแล้วดิ่งลงไปอยู่ในอดีตนึกออกไหมฮะ
อืม
ท่านก็เลยบอกว่าอย่าใส่ใจต่ออดีตเลยเธอไม่ได้มีเวรมีกรรมอย่างนั้นหรอก
อืม ค่ะ
ตอนนี้บางฝ่ายก็ไปให้โหราจารย์ดู
อืม
แล้วบอกว่าเนี่ยโหราจารย์เนี่ยมาทายอย่างนี้อย่างนี้จะเป็นอย่างนี้จริงไหม
อืม
พระพุทธเจ้าบอกเธออย่าทวินหาอนาคตเลย
ค่ะ
ถ้าเธอไม่ใส่ใจต่ออดีตไม่ทวินหาอนาคตเธอก็จะพบสุขในปัจจุบัน
อืม
นี่คือความเป็นจริง
ค่ะ
ตอนนี้มนุษย์เราเนี่ยชอบคำนวณอนาคต
อืม
ว่าจะเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้
ค่ะ
เมื่อใดที่มนุษย์คิดก็ถูกบันทึก
อืม
เมื่อคุณไปให้เขาดูหมอ คุณก็ถูกบันทึก
อืม
เมื่อคุณให้เขาไปทายอดีตชาติคุณคุณก็ถูกบันทึก
อืม
ไม่มีอะไรที่ไม่บันทึกนะ
พอเกิดขึ้นแล้วก็แม่นเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ถ้าบันทึกมันจะเกิดนั้น
ดู ดูดวง
ถ้าบันทึกมันจะเกิด
อ่า
ไม่ว่าจะคนที่ทายอดีตชาติก็ไม่ได้รู้อย่างนี้
อืม
คนที่เป็นหมอดูหรือพยากรณ์ก็ไม่ได้รู้อย่างนี้
อืม
ว่าสิ่งที่ท่านพยากรณ์คิดว่าแม่นเนี่ยก็คือความมั่นใจของผู้พยากรณ์ มันได้ทายไปแล้วถูกบันทึกเข้าไปในวิญญาณเขา
อืม ค่ะแล้วก็เป็นอย่างนั้น
อยู่ในเว็บเขาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะ
นั่นคือกลไกของมันนะ
ค่ะ
ตอนนี้เอาเรื่องใหญ่ๆเลยว่าเราพยากรณ์กันว่าเราจะถึงวันสิ้นโลกปี 2012 แล้วทุกคนก็เชื่อคนที่มีความรู้ด็อกเตอร์ทั้งหลายคิดอย่างนี้หมด
ค่ะ อืม
ทั้งโลกก็คิดอย่างเงี้ยทุกความคิดของทุกคนคิดว่าจะสิ้นนะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะบอกไปทำไม
ค่ะ
ถ้าสิ้นหมายความบุคคลนั้นก็สิ้นด้วย
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ทางพุทธก็พระเจ้าบอกว่าพระศรีอริยเมตไตรจะมาตรัส
อืม
ในอกข้างหน้า พวกนี้ก็ไปยึดตัวหนังสือว่าอีก 5,000 ปี มันก็ขัดกับการสิ้นโลกเร็วๆนี้อยู่แล้ว
อืม
ก็แสดงว่าคุณจะเชื่อว่าทายว่า 5,000 ปีพระศรีอานจะมา หรือจะเอาสิ้นโลกไปปี 2012 เนี่ย
อืม
จริงๆแล้วข้อมูลของคุณที่คุณรู้คุณคิดมันขัดกันเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสีอานก็คือซีอุส
อืม
สีอานก็คือซีอุส
ค่ะ
เมเซีย ก็ซีอุส
อืม
ตอนนี้เนี่ยทำไมทุกอย่างต้องกลับมาที่ซีอุส
อืม
เพราะซีอุสเป็นผู้สร้างมนุษย์หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย มาจากธุลีของดิน
ค่ะ
เมื่อมาจากองค์ธุลีของดิน เพราะฉะนั้นท่านก็ย่อมที่จะช่วยและแก้ไข
อืม
มาดับเหตุที่จะเกิดได้ เมื่อเป็นอย่างนี้ซีอุสจึงอุบัติขึ้นในเอเชียแล้ว ทั้งๆที่อยู่จากกรีกแต่ได้ดับไปแล้วเวฟนี้พลังอำนาจนี้ได้พักและหลับมานานแสนนานถึง
อืม
8,000 ปีแล้ว
อืม
เอาละตอนนี้เนี่ยผมพัฒนาจิตวิญญาณผมจนเป็นถึงศาสดาที่แท้แล้วไม่ใช่ศาสดาที่เฉพาะความตั้งขึ้นมาเองเป็นศาสดา
อืม
เพราะฉะนั้นผมพัฒนาตัวเองจนกระทั่งจิตวิญญาณผมอยู่ในทุกสรรพสิ่ง
ค่ะ
แต่ละคนก็เทสได้ไม่ว่าต้นไม้ขี้บุหรี่หรือฟืนหรือถ่านหรือประปาหรือแก้วหรือดินสออะไรก็ได้
อืม
ท่านก็นั่งจะสงบแล้วท่านก็เรียกผมเลยว่า ข้าแต่วิญญาณของศาสดาอริยไมตรี มันก็จะมีคลื่น
ค่ะ
ถ้ามีคลื่นเนี่ยท่านมีสติปัญญาท่านต้องคิดว่ามีคลื่นได้อย่างไร
อืม
ตอนนี้ท่านก็ลองไปเปรียบเทียบคนอื่นทั้งเรียกอาจารย์เกจิคนอื่นเลย ในปากกาหรือในดินสอหรือในต้นไม้ถ้าไม่มีคลื่นตอบสนองแสดงว่า เขาเป็นอัตตาเขาจะมีความเป็นตัวตนเขาพลังงานเขาหรือวิญญาณเขาไม่ได้สลายรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะตรงกับใน ตำราหรือในไบเบิลว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ในทุกสิ่ง
อืม อืม
แต่ทุกสิ่งไม่ใช่กายพระองค์
ค่ะ
พระองค์ทรงควบคุมสรรพสิ่งจากภายใน
อืม
พระองค์คือวิญญาณของท่าน
อืม
วิญญาณของเราตัวที่จะสื่อสารกับวิญญาณของเราก็คือหัวใจเรา
อืม
เรามีชีวิตอยู่ได้เพราะฟ้าผ่าในหัวใจเรา
ค่ะ
ทุกวันเนี่ยโลกเนี่ยบนบรรยากาศของโลกเนี่ยฟ้าผ่าวันละ 8,000 ครั้ง เราไม่เห็นหรอก
อืม
แต่ในหัวใจเราเนี่ยผ่าวันเป็นแสนครั้ง
อืม
เราเรียกฟ้าที่ผ่าในหัวใจเราว่า pacemaker
อืม
แปะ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 นี่แหละจึงทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ ถ้าฟ้าไม่ผ่าในหัวใจของเรา
ค่ะ
เราก็ดับชีวิตไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นไฟในหัวใจของเราเรียกว่า thunder หรือแสงสว่างในหัวใจเราเรียกว่า lighting นะครับ คือความสว่างแห่งท้องฟ้า
ค่ะ
ก็คือ God ก็คือซีอุส
อืม
เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงมีสายฟ้าเป็นอาวุธ
ค่ะ
พระองค์ก็คือสายฟ้าผู้สร้าง
อืม
พระองค์ทรงมีอะไรนะ มีไม้โอ๊ก
อืม
เป็น สัญลักษณ์
ค่ะ
ไม้โอ๊กของท่านก็คือพืชทั้งหลายผู้ให้ชีวิต
อืม
ท่านมีอะไรไหมท่านมีนกอินทรีว่าท่านครองอากาศ
ค่ะ
ท่านมีอะไรมีวัว ก็คือผู้ครองพิภพ
เป็นภาหนะ ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของท่าน
อืม
ท่านจึงได้ว่า God of Thunder
ค่ะ
God of Writing
อืม
God of Law และ God of Justice
อืม ค่ะ
คือเป็นทั้งพระเจ้าผู้คุมกฎแห่งธรรมชาติ
อืม
และเป็นพระเจ้าที่ ผู้พิพากษา
อืม
ของโลก คือจะเป็นผู้พิพากษาโลก ซึ่งชาวคริสต์หรือใครๆบอกว่าพระเจ้าจะมาพิพากษา
อืม
ตอนนี้การมาของพระเจ้าเนี่ยมาอย่างไร
ค่ะ
การมาของพระเจ้าเนี่ยก็คือ เมื่อมีผู้หนึ่งที่มีความรู้ไปถึงขั้นสูงสุด หรือเรียกว่า Supreme Being
อืม
ก็จะสัมผัสกับอันเขาเรียกพลังอำนาจแห่งจิตวิญญาณของพระผู้สร้าง
อืม
เมื่อสัมผัสได้บุคคลนั้นก็จะต้องสามารถที่จะ ไม่ใช่โน้มน้าวสิ่งใดเข้ามาในจิต ความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งนั้นก็มาเกิดกับตน
อืม
อย่างไปไหว้พุทธรูปอะไรก็ตาม
ค่ะ
แต่ถ้าเราเหนือกว่านั้นเราสามารถสำรวมจิตในสิ่งใด ย่อมได้อำนาจและธรรมชาติของสิ่งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นผมทำได้ทั้งโน้มน้าวแล้วก็สำรวมจิตในสิ่งนั้นได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราได้ทำอย่างนี้มาแล้ว เราก็ ค้นจงพบว่าผู้ใดสร้างผู้นั้นต้องแก้ไข
อืม
จึงอาศัยซุสเนี่ยเป็นรหัสแห่ง จิตวิญญาณของโลกและจักรวาล
ค่ะ
เหมือนรหัส ATM เนี่ยถ้าใครรู้รหัสนี้ก็มีอำนาจเลย ถอนเงินได้อะไรได้อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครรู้รหัสนี้ก็สามารถที่จะครอบครองโลกและจักรวาลได้ นะ
อืม
ทั้งความมืดและความสว่าง เพราะฉะนั้นเมื่อผมเข้าใจสิ่งนี้ ผมก็เชื่อมโยงกับสัญญาณนี้ โดยปลุกสัญญาณนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็สามารถคิดขึ้นไปในจักรวาลได้ว่า บัดนี้จิตวิญญาณของซุสหรือ กษัตริย์แห่งพระผู้เป็นเจ้าได้ตื่นขึ้นแล้วโดยศาสดาอริยไมตรี
อืม
ถ้าท่านคิดขึ้นไปอย่างเงี้ย3 ครั้งเนี่ยมีคลื่นลงมาที่ใจท่าน หรือที่สมองท่าน ก็แสดงว่าผมพูดจริง ผมพูดจริง บัดนี้จิตวิญญาณของซูส ผู้เป็นกษัตริย์แห่งพระผู้เป็นเจ้า หรือผู้เป็นกษัตริย์แห่งทวยเทพ เป็นกษัตริย์แห่งสวงสวรรค์ ได้ตื่นขึ้นโดย ศาสดาอริยไมตรี ถ้าเป็นอย่างนี้รู้สึกได้
อืม
ท่านค่อยๆติดตามไปเรื่อยๆ ท่านกำลังจะ วางของเก่าแล้ว ซูสไม่ใช่ศาสนา
อืม
คุณเห็นกวนอิมไหมมี